นะ บ่าวเอกสิมาทอดไข่เจียวกับผักบุ้งไฟแดงมื้อนี้ครับผม เห็นบ่ เห็นบ่ ทอดผักบุ้งไฟแดงกับไข่เจียว นี่ผักบุ้งครับ เตรียมไว้แล้วครับ ปรุงเลยก็ได้เนาะ ไปเลย ปรุงผักบุ้ง <coughs> ไว้ก่อนครับผม น้ำตาล ผงนัว น้ำมันหอย ซีอิ๊ว ปรุงไว้ก่อน น้ำซุปครึ่งกระบวยครับผม ทอดไข่ก่อน ทอดไข่ก่อน ไข่เจียวราดข้าว นี่ ถ้าเฮาบ่ใส่หมูนี่สุกไวครับ แต่ว่าถ้าใส่หมูนี่นานสุก ไข่เจียวราดข้าว สีสันสวยงาม นี่หน้าตา ตามด้วยผักบุ้ง บ่าวเอกสิบ่ไฟแดงนะครับ เอาธรรมดาครับผม ธรรมดา ธรรมดา หม่องนี้มันต่ำนะครับ ก็เลยบ่เฮ็ดไฟแดง ถ้าสูงแน่ก็สิเฮ็ดได้ครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ ประมาณนี้แหละครับผม ผักบุ้งไฟแดง เจียว เจียวไปงูมาครับ เจียวกับกะเพรา <laughs> ขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้บ่าวเอกด้วยครับเด้อ ช่องน้อยๆ ก็ได้เติบโตไปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กันนะครับ